วินาทีส่งแจ๊สชวนชื่นขึ้นรถ คราวนี้ได้กลับมาระบาดทั่วทุกอาชีพ ซึ่งอาชีพที่มีการติดเชื้อเยอะที่สุดในขณะนี้ ก็คือคนในวงการบันเทิง ที่ทยอยออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด รวมถึงล่าสุด ตลกชื่อดังอย่างแจ๊สชวนชื่น ก็ได้ออกมาประกาศว่า ได้รับเชื้อโควิด หลังจากที่รุ่นพี่คนสนิท อย่างบอลเชิญยิ้ม ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิดได้เพียงแค่1วันเท่านั้น ซึ่งในเวลาต่อมาทางด้านแจ๊สชวนชื่น ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมเอาไว้ว่า เมื่อวานผมมีอาการมีไข้ เจ็บคอ มีน้ำมูก จึงได้เดินทางไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เวลา 14.00 น.และเมื่อกลับมาถึงที่พักได้ทราบข่าวว่า พี่โยยศวดีติดเชื้อโควิด ในช่วง 17.00 น.และพี่บอลเชิญยิ้มที่ติดเชื้อเช่นกัน ซึ่งผมได้ร่วมทำงานกับพี่โยและพี่บอลเมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา ทำให้มีความเสี่ยงสูง และผมได้รับผลตรวจจากโรงพยาบาล เมื่อเช้า พบว่าติดเชื้อโควิด และตอนนี้ผมกำลังเตรียมตัวเพื่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล นี่คือไทม์ไลน์ทั้งหมดของผมในระยะเวลา 10 วัน ก่อนพบเชื้อโควิด เพื่อให้บุคคลที่ใกล้ชิดผม ในระยะเวลาตามไทม์ไลน์ได้รับทราบ สุดท้ายนี้ผมต้องขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยครับ ล่าสุดทางด้านแจงแจงจิตพรหมยศภรรยาของแจ๊สชวนชื่น ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของสามีแจ๊สชวนชื่น เดินสะพายกระเป๋าพร้อมกับถือถุงดำ ขึ้นรถโรงพยาบาล เพื่อไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาล โดยทางด้านแจงแจงจิต ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า สู้ๆนะเธอ รักเธอเสมอ ด้านแจ๊สชวนชื่นนั้น ยังได้เข้ามาคอมเมนต์แบบติดตลกเอาไว้ว่า อยากเป็นสัก10 ปี มึงจะได้หวานกับกูแบบนี้ทุกวัน หลังกูหายแบบนี้คงไม่ได้เห็น ด้านแจงแจงจิต เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับว่า กูก็รักมึงนั่นแหละ ใจจะขาดอยู่แล้ว ซึ่งต้องบอกเลยว่า ถึงแม้จะเจอเรื่องราวร้ายๆ แต่ก็ทำให้เห็นว่า ทั้งคู่รักกันมากแค่ไหน ขอเป็นกำลังใจให้ แจ๊สชวนชื่นหายไวๆด้วยนะคะ ถ้าชอบข่าวนี้ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะคะ